โทษเรามาช้ามากเลยอ่านอะไรอยู่เนี่ย ได้ไปด้วยกัน อืม ได้
เฮ้ย ทำไมไม่เอาเสื้อใส่ในกางเกง ฮะ ไปวิ่งรอบสนามเลยไป3 รอบ
พี่คะนี่มหาวิทยาลัยนะคะไม่ใช่ค่ายทหารพี่ทำอย่างเงี้ยไม่ถูก
พี่ทำแบบนี้พี่มีเหตุผลนะ
เหตุผลอะไรคะ
พี่ชอบน้อง
อย่าค่ะพี่บาส เราเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกัน
แพร พี่จะไม่ยอมให้อะไรมาขวางกั้นเราอีก เฮ้ย เล่นอะไรวะเนี่ย
ไอ้บัส
ฮะ
มึงชอบน้องแพรเหรอวะ
ว่า เปล่า
แน่แน่อย่าเลยตะกี้มึงยังละเมอเรียกกูเป็นน้องแพรอยู่เลยชอบก็จีบเขาไปเลยไม่ต้องกัก เกิดเดือนกักกระดาเหรอมึงเนี่ย
เกิดเดือน ตุลาคม
เดี๋ยวกูจัดให้ ฝากทิ้งด้วย
ไปทำอะไรมา
เฮ้ย กูไปบังคับน้องแพรให้เป็นนางเอกเฟชชี่ แล้วกูก็ให้มึงเป็นพระเอก
เธอไม่ใช่เจ้าหญิง เธอไม่ใช่ดอกไม้
พี่บาสคะขอโทษนะคะ เค้กติด
เมื่อเธอคือหวานเย็นดับร้อนข้างในหัวใจที่ฉันมีน่ารัก